สวัสดีช่องน้องฉงายนะคะ ก็วันนี้รถเสียนะคะ ก็เลยจะเอามาให้ช่างตรวจเช็คช่วงล่างดูสักหน่อยนะคะในช่างเป็นไงมั่งเฮ้ยรอแป๊บเฮ้ยขยับไม่ค่อยได้เฮ้ยว่าแต่รถนี่มันขึ้นแม่แรงยังวะไหนตรงไหนเป็นอะไร เนี่ยไว้ใจมันได้ไหมวะเฮ้ยว่าเรานี่ตรงไหนเป็นอะไรจะได้ดูให้ทั่วเนี่ย ค่ะช่างเลี้ยวแล้วมันมีเสียงดังแล้วไหนซ้ายขวา หักซ้ายหักขวาก็ดังหมดละค่ะช่าง เดี๋ยวดูให้แป๊บแป๊บรอก่อน ไว้ใจมันได้ไหมไอ้ช่างเนี่ยเฮ้ยเราตรวจให้เสร็จแล้วนะด้านหน้าเขาขับซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วพังบันไลหมดเลยเดี๋ยวดูข้างหลังให้อีกนิดนึง อ่ะเอาเลยนายช่าง เอ้ยเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนเฮ้ยล้อหลังซ้ายโช้คเป็นไงวะเดี๋ยวขยับหน่อยเฮ้ยแม่แรงขึ้นยังวะเนี่ยเฮ้ยโช้คหลังด้านซ้ายยังพอไปได้อยู่นะยังไม่ต้องซ่อม โอเคนายช่างแล้วไงต่อเดี๋ยวดูด้านขวาอีกนิด เป็นไงนายช่าง ไอ้เมื่อกี้ซ้ายหรือขวาวะเฮ้ยงงแปลว่ามันยังใช้ได้อยู่แล้วกัน ยังดีอยู่ยังดีอยู่แชสซียังใช้ได้ ไม่มีอะไรรั่วตรงนี้ก็ไม่มีสนิมนะแล้วยังไงต่อนายช่าง เอาเหมือนจะพังแค่ข้างหน้าแหละเพลาขับประเดี๋ยวต้องเปลี่ยนอะ โอเคนายช่างโช้คพังเพลาขับเจ๊งอย่างเดียวเดี๋ยวเปลี่ยนเพลาขับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ ว่าแต่มีอะไรอีก นายช่างเดี๋ยวออกมาแล้วช่วยมาดูห้องเครื่องให้หน่อยสิเนี่ย นี่ห้องเครื่องนะเวลาขับแล้วมันเหมือนกับจอดแล้วมันมีกลิ่นเหม็นไหม้ไม่รู้น้ำมันเครื่องมันรั่วหรือเปล่าเราจัดการให้ เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนเพลาขับด้านหน้าให้ก่อนนะรอสักครู่เดี๋ยวซ่อมแป๊บ โอ้โหเสียงเฮ้ยนายช่างนายช่างโอ้นี่มันซ่อมหรือมันทำลายวะเนี่ยเฮ้ยโคมคามแบบเนี้ยเฮ้ยเราบอกว่าซ่อมไงเนี่ยเสร็จแล้วเฮ้ยเดี๋ยว ออกก่อนออกไงวะเฮ้ย เฮ้ยใครก็ได้ดึงหน่อยดิดึงหน่อยช่วยหน่อยโอ้ยมันติดมันติดแม่แรงก็ไม่ซื้อมันเป็นช่างเป็นอู่ยังไงวะเฮ้ยเรียบร้อยแล้วไหนดูอะไรต่อห้องเครื่องอะมาดูห้องเครื่องหน่อยเร็วเดินมาแล้วนายช่าง โอ้โห รถจีนรุ่นอะไรวะเนี่ย MG3 เครื่อง1,500หัวฉีด อาการเป็นไง เครื่องมันมีกลิ่นเหม็นไหมรู้ละ อึ๊บ เฮ้ยขึ้นไม่ถึงเอ้าเฮ้ยนายช่างทำไมทำงี้วะเอ้าเฮ้ยไม่ขึ้นแล้วซ่อมไงดูไง พูดมากนะโอ้โหนายช่างกระโดดขึ้นแบบนี้เดี๋ยวได้ไปอู่ซ่อมสีอีกรอบแต่รถเป็นร้อยหมดเฮ้ยพูดมากจริงเว้ยไปไหนก็ไปบ้านไม่อยากซ่อมมันนี่ซ่อมคันนี้ดีกว่าแน่นอนซูซูกิคาริเบียน SJ413 ของรักของหวงของถนัดซ่อมง่ายรถทนรถอายุยืนไปห่างๆในรถจีนนะไปนึกไม่ออกด้วยต้องซ่อมตรงไหนมันยากไปห่างๆเลยไปปิดอู่แล้ว นี่มันต้องรุ่นนี้เท่านั้นนายช่างลำยองต้องซ่อมรุ่นนี้ซูซูกิคาริเบียน SJ413 ขับ4 4 wheel ได้เฮ้ยเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งมันเหนื่อยวันนี้เจอแต่ลูกค้าแย่ๆเดี๋ยวนายช่างลำยองพักแป๊บหนึ่งนะหาอะไรกินก่อนอย่าลืมนะทุกคนรถดีมีคุณภาพต้องใช้ซูซูกิคาริเบียนสวัสดี